เข้ามาในร้านแล้ว ได้มาแล้วสองอัน ตอนนี้เรามางาน Wonder Festival Thailand งาน Arttoy ต้องกินก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้กินแล้ว เพราะว่าเข้างานเขาไม่เอาไม่ให้เอาของกินเข้าไป บรรยากาศที่นี่คือคนเยอะมาก
ไหนก่อน
ได้บัตรเข้างานแล้ว
โอ้ยเหนื่อยจ้ะ วันนี้เราไม่ได้พร้อมอะไรสักอย่างเลย วันนี้จะไปไหน
วันนี้อยากดูมิสเตอร์โบน D สิ D สิบสี่แล้วก็ อ่า อะไรนะห้าสิบเอ็ดอ่ะ C ห้าสิบเอ็ดหรือ D ห้าสิบเอ็ดนั่นแหละจำไม่ได้
มีแล้ว
วันนี้มาต่อแถวแล้ว เตรียมจะจะเข้าแล้ว เค เจ็ดอ่ะไปก็ไป
Wow.
สวัสดีครับ เปิดกระเป๋าก่อนนะครับ มีกระเป๋าเปิดกระเป๋ารอเลยนะครับพี่เจ้าที่ตรวจค้นนะครับ เชิญครับ อ่าน้ำเครื่องดื่มนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ เปิดกระเป๋าก่อนนะครับ เชิญครับ
เข้างานแล้วจ้า อุ้ย ยักษ์คิคุ ยักษ์คิคุ อะไรคะ
และนี่ก็คือมิสเตอร์โบนนะทุกคนที่เราอยากจะมาดูกัน ดูน้องๆสีเท่มากเลย ในงานมีทั้งตัวที่ขายหมดไปแล้ว และตัวที่กำลังจะวางจำหน่าย ส่วนตัว limited ของงานนี้คือน้องนักมวย มีแค่ หกสิบ ตัวเองนะทุกคน ความเท่ของมิสเตอร์โบนคือมีหน้ากาก และน้องหมาซอมบี้คู่ใจ ใครชอบงานเท่ๆ แต่แฝงไปด้วยความน่ารัก ลองไปดูมิสเตอร์โบนกันได้นะ
เขาก็ยังไม่ได้ของกันอยู่ดีถูกปะ
ไม่ไม่วันนี้คือ pre เขาจะขายแบบ pre-order pre-order แล้วก็ส่งไป เฮ้ยอันนี้น่ารัก เฮ้ยนี่ไง ชีเดดีม
สตาร์ซีดงานของคุณก๊อฟพิชยะ น้องสีขาวกับสีดำคือโซเอาไปแล้วนะทุกคน ในงานเขาจะขายเป็น pre-order สำหรับตัวสีม่วง และยังมีงาน collab ที่จะขายเร็วๆนี้ด้วย
เฮ้ย อันนี้ coming soon งาน collab ออกจากงาน Wonder Festival ไปดูของเล่นมา ได้มาอันเดียว ชื่ออะไรนะ
อ่าอะไรวะ
ชื่อชื่ออะไรนะ Angel Angel Little Boy
บอก
เอ่อ ความจริงคือน้องชื่อ Angel Boy Art นะ
จริงๆ อยากได้ Mister Bone แต่ว่ามันขายเป็นยกบล็อก มันไม่มีจุ่ม ก็เลยจะเดินไปดู Mister Bone
แล้วก็เป็นของพี่หมดแล้วด้วย
ที่ ใช่ ของพวก limited หรือว่าพวกแบบว่า อ่า ตัวตัวใหญ่อะสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยหมดแล้ว ทีนี้เรากำลังจะไปจุ่ม Mister Bone ที่อาตงช็อปสาขาสยาม
จะได้ไหม
จะได้ไหม ทักไปถามในไลน์เขาบอกว่ามีของอยู่ เรากำลังจะเดินไปดู ว่ามีไหม เดี๋ยวไปรอเจอ Mister Bone พร้อมๆกันเลยดีกว่า ขอเดินก่อนแล้วกัน เหนื่อยมาก ตอนนี้เราอยู่ในสยามสแควร์วันแล้ว ไปหาร้านอาตงกัน เหนื่อย วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม
ตั้งแต่เจ็ดโมง
<laughs> ง่วงกันไปเลย เขาบอกว่าอยู่หน้าตรงข้ามตรงข้ามกับสตาร์บัคนะ ก็นี่คือสตาร์บัค นี่มีฉันจะกินชาเย็นทุกวันด้วยนะ เอาเปล่า เธอมีฉันจะกินชาเย็นทุกวันด้วยนะ
เออเร็วๆเถอะเดี๋ยวไม่ดี
เธอเหนื่อยแล้วล่ะสิ เข้ามาในร้านแล้ว
พี่คะเอ่อมิสเตอร์โบ
มิสเตอร์โบน มิสเตอร์โบน
มิสเตอร์โบนจะมีเป็นอ่าตัว volume one กับไอคอลเลคชันเวิร์นะ
อยู่ตรงไหนอะคะ มิสเตอร์โบน
อ๋อกดได้ค่ะ
เดี๋ยวไปหาข้าวกิน แล้วก็ไปนั่งจะได้พัก
มันโทรตอนไหน
เปิดกล่องใหม่เลย
นี่เพิ่งเข้า ใช่เพิ่งมาวันเนี้ย
ของเพิ่งเข้า
ถ้าอยากเอาอันนี้เหรอ
ใช่ มันเป็นไซส์ที่มี ไม่มีโชว์ด้วย
มาไป
ถ้าเป็นตัวคอลเลคชันนี้จะเป็นสามร้อยแปดสิบบาทครับผม
สามร้อยแปดสิบโอเค
เออเขาถามมาแล้วนี่หว่า
ใช่
เขาอยู่ในนั้น
นี่
เอากี่ตัวล่ะ
สามร้อยแปดสิบ
อ่านี่ไงสามร้อยแปดสิบ มิสเตอร์โบ
เอาตัวไหนดี Time Traveler อันเนี้ย อันนี้คือ Mister Bone Time Traveler
ไม่เธอเลือกเอาสิ
เอาอันที่เขาจับดีไหม
ทำ
หรืออาจจะไม่ตื่น เอาเราเอากล่องที่พนักงานจับเลยดีไหม
กับมีวิดีโอเกม
ใช่ นี่เป็นวิดีโอเกมมันจะคล้ายๆกัน คือคือวิดีโอเกมอะเป็นทรงเดียวแต่ว่าเปลี่ยนสีเฉยๆเอางี้แหละ เอาที่พนักงานจับหนึ่งอัน ให้เธอจุ่มหนึ่งอัน เลือกให้หน่อยเอาสีไหน
เอาสองตัวเลยเหรอ
สองตัว ก็วันสามร้อยแปดสิบบาท ก็วันนี้ฉันมีงบช้อปปิ้งได้สองตัวเลย อืม มีเก็บสองตัวด้วยนะ ไม่ชั่งน้ำหนักเนาะเอาตามความรู้สึกเลย นี้ อ่ะเธอถือ เดี๋ยวมันแยกไม่ถูกว่าอันไหนเป็นอันไหน เอามาก็ได้มาทำเอง กล่องนี้เบียร์ยีบ
ไม่ได้ในนั้นก็ได้ในนี้
ใช่แล้ว สามร้อยแปดสิบมันก็โอเคไง
โอเคอยู่นะ
เธออยากได้อะไรไหมเอาซื้อให้อันนึง
เขาอยากได้ซันนี่เอ็ม
อ่ะไปดูซันนี่กัน จะไปดูซันนี่ต้องไปดูที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ
มันจะหล่น
ซัน ไม่เป็นไรค่ะมันไม่หล่น
เออเราเธอจะทำหล่น
จะทำอันอื่นหล่นแทนซันนี่อยู่เซ็นเวิลด์ต้องไปดูเซ็นเวิลด์นะ
เคยก็
สองอัน หยิบมาเลย อันนี้ของแบงค์แต่ว่าถ้าแบงค์แกะแล้วเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปมาให้ดูนะว่าแบงค์ได้อะไร มาเปิดเสียงได้มาแล้วสองอัน นั่งแกะตรงไหนได้บ้าง มันไม่มีที่นั่งแกะงั้นเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วไปแกะที่ร้านข้าวดีกว่า เราจะมาแกะกันแล้วเดี๋ยวอันไหนคืออันไหนนะอันนี้คือที่เธอ
เหรอ
ใช่ กล่องนี้คือกล่องที่พนักงานถือ กล่องนี้คือกล่องที่เบียร์หยิบให้เปิดกล่องนี้ก่อน
ไม่เอาพนักงานก่อน
เอาพนักงานก่อนเอากล่องนี้ก่อน
อุ้ยอันนี้หนักนะ อันนี้หนักนะ ถ้าได้ secret คุณจะรู้สึกยังไงคะ
คุณถ้าจะกรีดตรงนี้ก็เกรงใจนะ อุ้ยคุณให้ดูการ์ดนะ
คุณคิดว่าตัวไหน
ถ้าจับมันจะรู้ป่าวะ
ไม่น่านะ
เออแต่มันดูไม่ค่อยรู้
มันลักษณะเหมือนกัน
ใช่แกะเลยแล้วกัน
คุณคิดว่าตัวไหน
มันเหมือนกันหมด
คือมาอยากได้สีแดงแล้วก็สีเหลือง
ใช่แล้วก็ข้างล่าง
แล้วตัว
Data
แล้วตัวที่ไม่อยากได้อะ
ไม่มีอยากได้ทุกตัว
อ่ะก็ไม่ต้องเครียด
ถ้าพูดว่าไม่ถ้าพูดว่าไม่อยากได้มันก็มาดิงั้นไม่อยากได้ตัวสีแดงแล้วกัน
อ่าไม่อยากได้ตัวสีแดง
ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ตัวสีแดงแล้ว อุ้ย เห็นไฟสะท้อนสีส้มๆมีไหม
ไม่มี ก็อยากได้ทุกตัว ดาต้า
ดาต้า นี่คือน้องดาต้า
ไหนแล้วจ้ะ
ทางล่างสุด
Information เอ เอ อุ้ยนี่น่ารักอุ้ยเขาเห็นคนเขาเห็นไอ้ตัวนี้ที่มันอยู่ในกระเป๋าคนที่มาเดินงานวันนี้
เหรอ
ใช่
มันจะมีหน้ากาก
มีด้วยเหรอ ไม่มี อุ้ยมีหน้ากากด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะทุกคน ราคาดีนะ
แกะเลยแล้วกัน เราประกอบให้ให้ดูเลย หน้ากาก
อุ้ยน่ารักมาก แต่อย่างนี้เหรอ
อ๋อ รุ่นนี้ไม่เป็นแม่เหล็ก แต่ถ้าเป็นรุ่นแคมปิ้งหน้ากากจะเป็นแม่เหล็ก
บาง วิดีโอเกม ใช่เหรอ
อืมมันมีรูให้เสียบ นี่ ประกอบ ประกอบเข้ามาตรงนี้จะเป็นจอยเกม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่ เป็นเหมือนโทรศัพท์ ยุค Data ของจริง นี่ ประกอบครบร่างจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย so cute น่ารักน่ารักจริง
อีกหนึ่ง
ของฉันจะได้อะไร อันนี้คือกินหรือ
เก็บกัน
ตกมัน ถึงชีสแล้ว
ของกินมาแล้วแต่ว่าแกะก่อน
คุณคุณอยากได้ทุกตัวคุณไม่ต้องซีเรียส
โอเค แกะเลยแล้วกัน
อืม
secret จะเป็นของเราบ้างไหม ชีวิตนี้ไม่เคยได้อะไรเป็น secret เลยอะ อดทนค่ะ แกะเลยแล้วกัน สีทองน่ารักมาก
น้องคือ อะไรอ่ะอันไหนอ่ะ อันนี้หรอหน้ากล่องใช่ปะ
ใช่ตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่อง
ไหนเอา accessory มาประกอบสิ
น่ารักจังเลย อุ้ยโอ้ยสีทองนะสีทองน่าเกลียดมากจริง อันนี้หน้ากากเท่มากอันนี้น้องหน้ากากสี อุ้ยอันนี้งานเขาโอเคอยู่นะ
ตอนนี้มีสองตัวละ เดี๋ยวค่อยเก็บไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่ถ้าจุ่มอ่ะมันก็จะ
เสีย
ได้ตัวซ้ำ แต่ถ้ายกบล็อกมันก็จะไม่ได้ตัวซ้ำ แต่เราก็มีแล้วสองตัว โอเค เอาไว้ถ้ามีอีกจะมาเปิดกล่องสุ่มให้ดูอีกแล้วกันนะ ไปแล้วกินข้าวก่อน